ได้เดี๋ยวสำคัญมาก today
<laughs> 2 days เลิกเรียนแล้ววาวายังไม่อยากกลับบ้าน มาขอขี่จักรยานเล่นต่อที่สนามโรงเรียนค่ะ อ๋อเปลี่ยนคันค่ะแต่จะเอาทุกคันเลยนะเนี่ย
มันขาด
อยากลอง อันนี้คันที่สองแล้วค่ะ เปลี่ยนอีกคันแล้วค่ะ คันนี้อยากลองแบบปั่นๆ
เมื่อได้ยอมแบ่งไป แล้วว่า
<laughs> มันพันรอบต้นไม้